สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับ เอฟ ซี Big Survey ทุกท่านนะครับผม วันนี้ผม นะมาทำคลิปนะครับผมนะ รุ่นนี้นะครับเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผม นะตอนนี้กำลังเป็นกระแส ร้อนแรงนะครับช่องหาบูชานะครับผมนะ ผมมีสองรุ่นนะครับเออสอง สองเนื้อนะครับสองรายการนะครับมาให้รับชมวันนี้นะครับ ก็คิดว่าพี่ๆน่าจะ เคยเห็นนะครับหรือว่ามีอยู่แล้วนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะฮะเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมเป็นรายการลุ้นเนื้อในรังนะฮะ มาดูรุ่นแรกกันนะครับผม อันนี้เป็น รูปไข่นะเหรียญรูปไข่ นะครับเป็นทองแดงรมดำหน้ากากทองทิพย์นะครับ ทองแดงรมดำหน้ากากทองทิพย์นะฮะ ก็รายการนี้นะครับเป็นรายการที่ สิบแปดจุดสอง นะครับผม นะเป็นเหรียญที่สวยงามนะฮะ เป็นเหรียญที่สวยงามแล้วก็ สร้างน้อยในรังนะครับสร้างน้อย มากในรังนะครับแต่ว่า ไม่ได้น้อยที่สุดนะครับผม แต่ก็น้อยอยู่นะครับ นี่ครับมาดู มาดูเหรียญนะครับสวยงามนะครับรูปไข่นะ พิมพ์นี้เนื้อนี้จะไม่มีจะไม่มีเสมานะครับรายการนี้จะไม่มีพิมพ์เสมานะจะมีแค่พิมพ์รูปไข่นะครับ นะจัดสร้างแค่ สองเหรียญในรังนะครับจัดสร้างแค่สองเหรียญสองเหรียญในรังเท่านั้นนะครับมีน้อยนะ มีน้อยนะอนาคตหายากแน่นอนนะก็เหรียญนี้ถ้าใครเปิดรังมานะครับจะจะหมดไวนะครับจะหมดก่อนเลยนะเพราะว่า มี นักสะสมแย่งกันนะครับ เหรียญดูครับดูใบหน้านะครับคล้ายๆ พิมพ์เดียวกันกับเจริญพรเลยนะ หน้าพิมพ์เดียวกันกับเจริญพรล่างเลยนะ พิมพ์แบบนี้เลยนะ อย่างคล้ายๆถ้าไม่บอกนี่คล้ายๆเป็นนึกว่าเนื้อทองคำนะเหลืองอร่ามเลยครับ สีออกเป็นทองเลยนะครับ เหรียญสวยนะครับเนื้อนี้นะฮะก็ คนเก็บกันเยอะนะครับคนคนเช่าหาบูชากันเยอะนะสำหรับเนื้อนี้นะครับก็สร้างสองเหรียญในรังนะ นะ ก็อาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะรมดำนะครับ นะสวยงามนะครับเหรียญนี้นะ รายการนี้นะครับ คนเก็บกันเยอะนะครับผมนะสำหรับ รายการนี้นะ แล้วก็มาอีกรายการหนึ่งครับอันนี้เป็นเหรียญเสมานะครับ เหรียญเสมา เอามาพร้อมกันนะครับผมเหรียญเสมากับเหรียญเหรียญกลมนะครับ อันนี้เป็นเสมานะครับทองแดงเหมือนกันครับทองแดง ทองแดงอ่า ทองแดง ลงยาขาวนะครับ อันนี้เป็นทองแดงลงยาขาวลงยาขอบแดงนะ เป็นแบบหลวงพ่อนั่งเต็มองค์นะครับถ้า ถ้าพิมพ์เสมาแบบนี้นะ ก็เหรียญนี้ยิ่งหายากเลยนะครับเหรียญนี้สร้างแค่หนึ่ง หนึ่งเหรียญในลังนะครับมีแค่รายการเดียวในลังนะไม่ไม่มีแบบไม่มีรูป ไม่มีรูปไข่ไม่มีอะไรอีกแล้วนะครับนะ มีแค่ เหรียญเดียวในลังนะครับแบบนี้นะก็ ก็คือเช่าหาบูชานะครับใครที่เปิดลังขายนะก็หมด หมดไวมากนะครับนะถ้าใครไม่ทันนี่คือ ก็คือต้องต้องจองหรือว่าต้องดูตั้งแต่ อ่าเขาเอาลงขายแรกๆเลยนะครับสำหรับเนื้อนี้นะครับ เพราะว่าคนปิดไปเยอะนะครับคนปิดไปเยอะมากแล้วก็ราคาค่อนข้างสูงนะ ราคานี่ไม่ต่ำกว่าเจ็ดร้อยนะองค์นี้นะ นะครับทุกเพจนะครับทุกที่นะเขาจะขายราคาสูงหน่อยเหรียญนี้นะเพราะว่า มีแค่ลุ้นเดียวลุ้นลุ้นเดียวในลังนะฮะ มีลุ้นเดียวในลังนะถ้าใครปิดแบบลุ้นนะแล้วได้เนื้อนี้ไปนะถือว่าโชคดีมากนะ นะอันนี้เป็น ด้านล่างก็เป็นชื่อหลวงพ่อนะครับเป็นชื่อพัดยศนะฮะ พระราชมงคลวัชราจารย์นะครับผม จะหลวงพ่อพัดนะครับ นะครับเป็นลงยาขาวสวยๆเลยนะ นะครับ ทองแดงนะครับผม นี่นะครับด้านหลังรายการที่สิบเจ็ดนะครับ ด้านล่างตอกว่าอายุยืนนะครับ ถ้าเป็นเสมานะตอกด้านล่างนะ ถ้าเป็นรูปไข่นี่ตอก ตอกอ่าด้านบนนะครับ คำว่าอายุยืนนะ เหรียญนี้เก็บได้ยาวๆนะครับสำหรับรุ่นนี้นะก็ เช่าหาบูชากันได้นะครับผมก็ ผมมี ผมมีเอ่อเป็น ยกอันนี้มานะเป็นลุ้น เป็นเป็นลังนะครับผมเป็น รายการแบบ นี้ครับแถมยกลังนะครับ ผมมีมานะครับแถมยกลังนะก็ สามารถ ติดตามเอ่อติด ติดตามได้นะครับผมนะหรือว่าสั่งได้นะครับตอนนี้นะ นะครับ ชุดนี้ สามพัน นะครับชุดละ สามพัน นะครับผมชุดหนึ่งก็มีอยู่สี่เหรียญอย่างที่ผมบอกไปนะผมเคยแกะไปให้ดูแล้วนะครับก็ อันนี้ได้นะสั่งได้นะผม นะใครที่ ยังไม่มั่นใจก็ดูไปก่อนนะครับใครที่ยังไม่มั่นใจนะ ยังไม่ชัวร์นะดูไปก่อนนะ หรือว่าจะ ติดตามนะครับผม ผมก็มีช่องทางให้ติดตามนะไม่ต้องกลัวแบบว่า โอนเงินมาแล้วไม่มีไม่ได้นะครับ โอนเงินมาแล้วไม่ ไม่ได้หรือว่า อ่ากลัวไม่ได้พระนะครับนะ ไม่ต้องกลัวนะเพราะว่า ผมขาย ขายพระนะครับผมมีมีมีเครดิตนะใน ในเฟซนะครับผมนะก็เปิดช่องอยู่นะไปดูเครดิตได้นะครับ นะเวลาใบ เป็นใบเสร็จรับเงินนะครับเวลาเป็นใบเสร็จนะครับเวลาผมเอาพระไป ไปฝากนะครับไปฝากส่งนะครับผมนะจากทาง แฟกนะครับ แฟกเคอรี่อะไรประมาณนี้นะ ก็ มีเครดิตอยู่นะครับผมนะเราช่องทางการติดต่อนี่ชัดเจนนะฮะ นี่นะครับ นะติดต่อนะครับ add ไลน์มาได้นะครับผมนะเบอร์โทรตามนี้เลยนะ นะครับ นะแล้วก็เบอร์โทรติดต่อนะครับผมนะ เบอร์โทรติดต่อนะครับก็ตามเบอร์นี้เลยนะ แล้วก็เลขบัญชีนะชื่อนี้นะครับเลขบัญชีชื่อนี้เลยนะ ชื่อเดียวนะครับผมไม่มีชื่ออื่นนะธนาคารไทยพาณิชย์นะแล้วก็เลขบัญชีเลขนี้ เลขเดียวนะครับไม่มี เลขนี้เราชื่อนี้เท่านั้นนะธนาคารนี้นะครับ นะตามนี้เลยนะครับผมนะ นะครับใครเข้ามาดูก็ช่วยกดติดตามด้วยครับช่อง Big Survey นะครับ นะในใน Facebook ก็ Big Survey พระใหม่นะก็จะมีจะมีคำว่าพระใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับ นะไปสั่ง ไปติดตามนะครับใครที่ไม่ไม่ได้เล่นไลน์หรือว่าไม่ถนัดทักไลน์นะครับก็ไปทักในเฟซได้นะครับ Facebook นะครับ หรือว่าไม่ถนัดทั้งสองก็ติดต่อมาโดยตรงได้เลยนะครับช่องหาบูชาพระนะ รับ ไว้ใจได้นะครับผมนะ ส่ง นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับไม่ต้องกลัวนะครับ นี่นะฮะจะยกลังหรือว่าจะจะแถมยกลังนะครับผมนะได้หมดนะครับ แถมยกแถมยกลังก็ สามพัน นะครับแต่ว่าถ้าเอาเป็น ยกลังไปเลยรอยลุ้นนะครับในลังนะครับซีนเดิมนะก็ สามหมื่น บาทนะครับตอนนี้ สามหมื่น บาทนะครับราคา ราคานี้ บางท่านคิดว่าแพงนะแต่ไม่แพงนะครับผมนะถ้า ถ้าอนาคตนี้ต้องแพงกว่านี้แน่นอนนะแต่อนาคตนี้ผมว่า อยู่ไม่ได้ครับ สามพัน นะเออ สามหมื่น นะต่อลังนะครับ ถ้าเอาตอนนี้ก็ถือว่า คุ้มอยู่นะสำหรับท่านใดที่ต้องการสะสมพระแล้วก็เอาไว้ เอาไว้บูชาเป็นพุทธคุณหรือว่าเอาไว้ขายเก็งกำไรนะครับในวันข้างหน้านะครับผมนะ แต่ว่าก็ พระหลวงพ่อพัฒน์นี่ไม่นานนะแป๊บเดียวก็ราคาขึ้นแล้วครับนะบางครั้งไม่ถึงปีก็ราคาขึ้น เป็นหลักหมื่นหลักแสนแล้วครับนะเจริญพรบนก็หลักแสนแล้วนะสร้างแค่ปี หกสองหกสามเองนะครับ นะสร้างประมาณปีหกสามประมาณนี้นะ ก็ตอนนี้ราคาขึ้นแล้วนะ ราคาก็ พุ่งไวนะราคาพระใหม่นี่จะจะแพงกว่าพระเก่าๆอีกนะครับตอนนี้นะพระเก่าๆนี่ราคายังสู้ไม่ได้นะครับผมนะ นี่ครับวันนี้ก็เอาสองเหรียญนี้นะมา ให้ นะ เอฟ ซี นะครับของช่อง Big Survey ได้รับชมนะสำหรับรายการ หายากในรังเลยนะครับสำหรับสอง สอง สองรายการนี้นะฮะ นี่ครับสวยๆอย่างนั้นนะครับนะใครที่มีแล้วก็ยินดีด้วยนะหรือว่าจะเก็บเพิ่มก็ได้นะครับผมนะ นี่นะครับ ผมก็ เก็บบูชาไว้เหมือนกันนะครับผมนะเอาเป็นพุทธคุณนะครับนะ ก็เรื่องราคาก็เป็น เป็นผล เป็นผลคอยได้นะฮะเป็นผลคอยได้ตามมาทีหลังนะ นั้นเราเอาพุทธคุณของหลวงพ่อก่อนนะครับผมนะ นี่นะครับ สวยๆอย่างนั้นนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับแค่อยากเอาสองรุ่นนี้มา เราอยากเอาสองรุ่นนี้มาอ่าสองสองรายการนี้มานำเสนอให้พี่ๆได้รับชมเฉยๆนะ นะเป็นเหรียญที่สวยเลยนะครับผมแล้วก็หายากใน ในรังนะครับเดี๋ยว ครั้งต่อไปนะผมก็จะมีรุ่นนะครับรุ่นไหนหรือว่า รายการไหนมา ทำคลิปให้รับชมนะครับก็คอยติดตามชมด้วยนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับผมใครชอบก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ